สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นรถไถ 4 wheel นะครับ ชิบาบูล่า 13 แรง 4 wheel ครับ ดูสภาพเครื่องครับ เครื่องสวยครับ ไม่มีดันไม่มีไอนะครับ เครื่องดีครับ เครื่องสวย ครับ เป็นเครื่องแบบไม่ต้องเผาหัวครับ เครื่องนิ่มๆเลย ลองขับให้ดูครับ หน้า ถอยหลัง ครับอันนี้เป็นตรงนี้ นะครับเป็นตรงนี้ปั่น พร้อมใช้งานครับ ส่วนนี้หางมาดูหางได้ครับ นะครับอันนี้หางยกขึ้นพอดี ยังไม่ได้ต่อนี้นะครับนี่รถเพิ่งมาครับนี่ครับหางยกขึ้น ใช้งานได้นะครับพอดีผมยังไม่ต่อนะไม่ต่อสลัก พร้อมใช้งานครับคันนี้ สนใจโทร 0851087093 ครับชิบาบุระ 13 แรง 4 wheel คันนี้ครับ ขอบคุณครับ